เก๋อะปากเดียวท้องเดียวของเก่ายังเหลือเลยข้าวสารเก๋น่ะ ไม่ได้เอาไปก็ ไปหมักไปหมก
ชาติหน้าก็ขอให้
เดี๋ยวเอาให้
สิ่งใดก็สมความปรารถนา
เจ้าของไร่ อุดมทรัพย์ขอบคุณหน่อยค่ะ ไร่อุดมทรัพย์ป้าอวยพรให้เขาหน่อย
เอามาลิดอีกนะ
ไม่รู้
ขอให้เจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาขอให้รวยๆนะ
พี่ลิศขอถ้วยก่อน
ค่ะอ่ะลุงอวยพรให้เจ้าของไร่หน่อย
สาธุด้วยบุญกุศล เจ้าของที่ทำบุญด้วยข้าวไอสารบริจาคนี้ขอให้ชาติหน้าจะได้ขอให้มีเจริญเรื่องเรืองขอให้มีอยู่กิน ทุกภพทุกชาติจะได้ขาดจะได้จน มั่งมีสีสุข
ขอบคุณนะรัฐขอบคุณนะคะเติง ข้าวสารมีไหมลูก
นี่
หมดไรลูก
ฮะ พัก
อ๋อ นี่ข้าวสารนะ
เดี๋ยวมา
หาอะไรใส่หอม
ถุงก่อน
มาลุงมา
บ้านนี้แหละบ้าน ถุงมาตาก
เก๋ไม่มีถุง
พี่แต่ไม่ได้
พี่ฤทธิ์ไปยัง
เดี๋ยวมะนาว
พี่ได้
พี่แค่ไปหยิบไปแล้วมั้ง
พี่ฤทธิ์คือ
นั่นแหละบ้านนั้นแหละ
มะนาวแป้น
โอ้สองลูกพอแล้วเยอะหลายคนหลายซอย
เดี๋ยวเดินแจกทางนี้เดี๋ยวก่อนยังเรียกหายังหาคนไม่เจอนะเดี๋ยวยังหาคนไม่เจอเนี่ยเดี๋ยว
ใครมาเก๋ก็ไม่รู้จะไปที่ไหนอ่ะ ว่าไป